มาดูกันดีกว่านะครับ 9 ตัวละครจอมหักหลังในเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์นั้นจะมีใครกันบ้าง จะมีตัวละครที่คุณนั้นไม่ชื่นชอบหรือไม่ไปดูกันเลยดีกว่า มาดูกันดีกว่านะครับตัวละครที่หักหลังในเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์นั้นจะมีใครกันบ้างนะครับบางคนเนี่ยหักหลังเป็นสันดานเลยนะเป็นนิสัยส่วนตัว หรือบางคนนั้นนะครับหลงผิดชั่วครั้งชั่วคราวนะครับแล้วก็หักหลังคนอื่นนะครับน่าสนใจเลยสำหรับคลิปนี้ แต่ก่อนอื่นเลยก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้แบบจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage นะครับสะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้น เริ่มต้นที่ตัวละครแรกนะครับสำหรับคิสกินะครับถ้าจะพูดถึงจอมหักหลังนะครับเล่ห์เหลี่ยมเยอะๆในเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์นั้นก็คงจะไม่มีใครนะครับเหนือไปกว่านะครับเจ้าคิสกิอย่างแน่นอนนะครับโดยเขานั้นเป็นคนที่ไม่ได้มีการต่อยตีที่เก่งอะไรเลยนะครับแต่จุดเด่นๆของเขาเลยก็คือเขานั้นนะครับเป็นคนที่วางแผนเก่งมากๆนะครับและก็มักนะครับจะใช้คนอื่นในการทำแผนของตนเอง โดยที่ตนเองนั้นนะครับไม่ต้องเปลืองแรงเลยด้วยซ้ำนะครับเป็นจอมวางแผนนะครับแล้วก็จอมหักหลังในเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์ซึ่งถามว่าหักหลังใครมาบ้างนะครับโอ้โหเยอะมากเลยนะครับเรียกได้ว่าไล่ยังไงก็ไล่ไม่หมดนะครับเพราะว่าตัวละครนะครับที่อยู่รอบกายเขาเนี่ยล้วนแล้วแต่ถูกเขานั้นนะครับหักหลังเนี่ยแทบจะทั้งหมดเลย ถ้าหากจะให้จำง่ายๆเลยนะครับอย่างเช่นการหักหลังเจ้าโอซานาอินะครับหัวหน้าของเมพิอุสนะครับหรือนะครับที่เด่นๆเลยก็คือการที่เขานั้นหักหลังแก๊งโตมันนะครับเพื่อจะดึงนะครับไมกี้เนี่ยก็คือมาเป็นแบบว่าคนใน control ของตนเองนะครับซึ่งถือว่าเลวมากๆเลยนะครับซึ่งความฉลาดของเขาทำให้นะครับเขานั้นมักจะประสบผลสำเร็จมาโดยตลอดเลย แต่ก็แน่นอนนะครับก็พ่ายแพ้นะครับ skill ความเป็นพระเอกของทาเคมิจิไปนะครับเพราะว่าทาเคมิจินั้นก็สามารถแก้ไขอดีตได้นะครับในหลาย ๆ ครั้ง ถึงแม้ว่าจะพลาดหลายครั้งก็ตามทีเถอะครับ ซึ่งถือได้ว่าเป็นพลังที่แสนจะน่ากลัวเลยนะครับก็คือคนที่มีสมองมากๆเนี่ยไม่จำเป็นต้องต่อยตีเก่งๆแต่สามารถอยู่เหนือคนอื่นได้ มาต่อที่คนที่ 2สำหรับมูโจนะครับหัวหน้าหน่วยที่ 5 ของแก๊งโตมันนะครับก็มูโจนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างเงียบขรึมนะครับไม่ค่อยแบบว่ามีบทบาทสักเท่าไหร่ เนื่องจากว่าเขานั้นนะครับเป็นคนหนึ่งนะครับที่รอในการจะหักหลังนะครับแก๊งโตมันอยู่ ซึ่งเขาก็เหมือนเป็นสายสืบและกันให้กับแก๊งเทนจิกุจนในท้ายที่สุดนะครับด้วยความที่ว่าเขาเป็นสายสืบนะครับจึงทำให้แก๊งโตมันนะครับหัวหน้าหน่วยคนอื่นเนี่ยก็เดี้ยงเกลี้ยงหมดเลยนะครับจากการที่ว่าถูกเจ้ามูโจนั้นเนี่ยคอยเป็นนกต่อนะครับในการจัดการคนอื่นและในท้ายที่สุดแล้วก็หักหลังแก๊งโตมันนะครับทั้งที่ไมกี้นั้นก็ค่อนข้างให้ความไว้วางใจนะในการให้แบบว่าสามารถทำอะไรก็ได้ในแก๊งนะครับโดยที่ไม่ต้องผ่านหัวหน้าคนอื่น ซึ่งถือว่าเป็นการหักหลังครั้งใหญ่เลยเพราะเกิดทำให้แก๊งโตมันนั้นนะครับคือจะต้องล่มสลายไปเลยนะกับการหักหลังนะครับของมูโจ มาต่อที่คนที่3นะครับสำหรับซันสึนะครับก็จะเป็นรองหัวหน้านะครับของหน่วยที่ 5 ของแก๊งโตมันอีกแล้ว โดยซันสึนั้นนะครับจะมีการหักหลังหลักๆเลยเนี่ย2ครั้งด้วยกันนะครับครั้งแรกก็คือร่วมมือกับมูโจนั้นในการหักหลังแก๊งโตมันนะครับแล้วก็ไปเข้าร่วมกับแก๊งเทนจิกุ แต่การหักหลังอีกหนึ่งครั้งนะครับที่ถือว่าเป็นครั้งใหญ่เลยนะครับเพราะว่าพี่แกนั้นไปหักหลังนะครับมุโจที่เป็นหัวหน้าของตนเองนะครับก็คือหลังที่มุโจนั้นออกจากสถานพินิจแล้วซันสึนะครับก็แซงทีแหละครับว่าเอ้ยเป็นพวกเดียวกับมุโจนะไปรับลูกพี่มาแต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับพี่แกหักหลังมุโจโดยการฆ่าทิ้งเลยนะครับและหลังจากนั้นนะครับก็ไปเข้าแก๊งนะครับคันโตมันจิไคนะครับที่มีไมกี้เป็นหัวหน้าแก๊งในปัจจุบันนี้ ซึ่งในตอนนี้เราก็ยังไม่ทราบแหละครับว่าเจ้าซันสึนั้นมีแผนอะไรนอกเหนือจากตรงนี้หรือเปล่านะครับเพราะเป็นคนที่มันน่ากลัวมากๆหักหลังนะครับลูกพี่ของตัวเองนะครับอย่างมุโจไปได้ก่อนหน้านี้และอะไรนะครับมันก็สามารถเกิดขึ้นได้เลยกับคนแบบนี้ ซึ่งถือว่าเป็นตัวละครที่สำคัญนะครับแล้วก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยเรื่องราวของเขามากสักเท่าไหร่ ถือว่าสำคัญเลยนะครับการหักหลังของเขาในแต่ละครั้ง มาต่อที่คนที่4นะครับสำหรับบาจินะครับหลายคนจะลืมไปแล้วนะครับว่าบาจิเนี่ยก็คือเคยหักหลังมาแล้วนะ จริงๆแล้วจะนับว่าหักหลัง2ครั้งก็ได้นะก็คือหักหลังแก๊งโตมันก็ได้ก็คือออกไปถึงแม้ว่าจะเป็นแผนของพี่แกก็ตามทีแต่ว่าหลักๆเลยเนี่ยที่จะบอกว่าหักหลังที่มันเด่นชัดที่สุดเลย ก็คือการหักหลังแก๊งวอลฮาร่าโดยบาจินั้นนะครับแกล้งนะครับในการเข้าแก๊งวอลฮาร่านะครับเพื่อจริงๆแล้วก็มีเป้าหมายนะครับในการจัดการคาสึโทระซึ่งในเหตุการณ์ครั้งนั้นนะครับก็คือเป็นการหักหลังครั้งใหญ่เลยนะเพราะว่ามันทำให้นะครับในท้ายที่สุดแล้วหน้าประวัติศาสตร์นั้นต้องเปลี่ยนไป เพราะจริงๆแล้วนะครับไมกี้จะต้องทำความชั่วนะครับก็คือเข้าสู่ด้านมืดในการฆ่าคาสึโทระเพราะว่าคาสึโทระนั้นจะเป็นคนฆ่าบาจินะครับแต่ว่าด้วยเหตุการณ์การหักหลังของบาจิและบาจินั้นไม่อยากให้เพื่อนทะเลาะกันนะครับเขาเนี่ยยอมจะแทงตนเองตาย เพื่อแบบว่าไม่ให้เพื่อนนะครับอย่างคาสึโทระนั้นเป็นคนผิดนะครับในฐานะที่ฆ่าในตัวของบาจิก็เหมือนบาจิขอไว้นั่นแหละไว้ชีวิตคาสึโทระไว้นะครับแล้วก็ยกโทษให้กันนะครับก็ถือว่าเป็นการหักหลังครั้งหนึ่งของบาจิและก็เป็นการหักหลังครั้งสำคัญนะครับเพราะว่าสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับของไมกี้ครั้งสำคัญในชีวิตของเขาเลย มาต่อที่คนที่ 5สำหรับเปยางสำหรับการที่เขานั้นหักหลังแก๊งโตมัน โดยคำที่พวกเรานั้นมักจะคุ้นชินนะครับมีปาจินก็ต้องมีเปยางนะครับอันนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นคำคู่กันเลยนะ หลังจากที่ปาจินนั้นถูกตำรวจจับไป หลังจากนั้นนะครับเปยางค่อนข้างไม่พอใจนะครับว่าทำไมกันนะครับปล่อยให้ปาจินนั้นถูกจับก็คือโกรธไมกี้เลยทำให้นะครับเขาก็คือเข้าสู่ด้านมืดของตัวเองชั่วขณะนะครับโดยการที่หักหลังแก๊งโตมัน โดยไปนะครับร่วมมือนะครับกับแก๊งเมบิอุสนะครับที่ตอนนั้นก็มีเจ้าฮันมาเนี่ยขึ้นมาเป็นผู้นำแทนที่โดยการหักหลังแก๊งโตมันนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นการหักหลังครั้งสำคัญเลย แต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับเมื่อไมกี้เนี่ยออกมาเคลียร์นะครับก็ทำให้เปยังนั้นก็รู้สึกผิดนะครับแล้วก็แบบว่ากลับมาเป็นแบบว่าพวกของแก๊งโตมันอีกครั้งหนึ่งก็คือเลิกหักหลังนั่นแหละจนในท้ายที่สุดนะครับก็กลายเป็นส่วนสำคัญนะครับของแก๊งโตมันเลยนะครับเพราะว่าเป็นส่วนสำคัญเลยในเหตุการณ์ที่ต่อสู้กับแก๊งเทนจิกุอย่างเงี้ยคือถ้าหากขาดเปยังไปแล้วแล้วก็นะครับน่าจะเกิดเรื่องไม่ดีแน่นอนสำหรับแก๊งก็ถือว่าเป็นคนที่หักหลังแป๊บหนึ่งละกันแล้วก็กลับมาร่วมมือนะครับกับแก๊งโตมันใหม่ มาต่อที่คนที่6นะครับสำหรับคิโยมาสะ สุดยอดเด็กม.ปลายหน้าโฉดนะครับประจำเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์นะครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็กลั่นแกล้งนะครับทาเคมิจิมาโดยตลอดเลย แต่หลังจากเหตุการณ์ที่ราเคนนั้นนะครับมาช่วยทาเคมิจินะครับ feel แบบมายามนะครับคิโยมาสะหลังจากนั้นคิโยมาสะนั้นนะครับก็เลยหักหลังแก๊งโตมันนะครับแล้วก็เกือบนะครับจะฆ่านะครับดราเคนได้แล้วด้วย แต่ทาเคมิจินั้นได้เข้ามาช่วยเหลือได้ทันเวลานะครับก็คือเป็นการหักหลังแก๊งโตมันครั้งใหญ่เลย เพราะเกือบทำให้ดราเคนนะครับหนึ่งในตัวละครสำคัญในเรื่องนั้นนะครับเกือบตายตั้งแต่ต้นเรื่องแล้วนะครับเพราะว่าเป็นถึงรองหัวหน้า และแน่นอนหากการตายของดราเคนเกิดขึ้นนะครับมันจะเป็นผลกระทบ canon ครั้งใหญ่นะครับของทางด้านไมกี้ด้วย จึงนับได้ว่านะครับคิโยมาสะอดีตนะครับที่เคยอยู่แก๊งโตมันนั้นเนี่ยแล้วก็มาหักหลังดราเคนนะครับก็เลยนับได้ว่าเป็นการหักหลังครั้งยิ่งใหญ่เหมือนกันนะในเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์มาต่อที่คนที่ 7สำหรับอัคคุงนะครับหลายคนอาจจะลืมไปแล้วอัคคุงนั้นเคยหักหลังทาเคมิจินะครับโดยเป็นเหตุการณ์นะครับที่ทาเคมิจินั้นไปสอบถามนะครับว่าเฮ้ยอัคคุงเนี่ยทำไมแบบว่าเป็นคนแบบนี้ได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วในช่วงไทม์ไลน์หนึ่งอัคคุงนั้นนะครับได้กลายมาเป็นแบบว่าคนยิ่งใหญ่เลยนะครับของแก๊งโตมัน ซึ่งอัคคุงนะครับก็ออกมายอมรับแหละครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ทำให้ทาเคมิจินั้นเนี่ยก็คือเกือบถูกรถไฟชนก็เป็นเขาเอง เนื่องจากว่าเขานั้นนะครับกลัวนะครับเจ้าคิสกินะครับหรือแม้นะครับเหตุการณ์อื่นก็มีมากมายเลยนะครับที่อัคคุงนั้นหักหลังทาเคมิจิเพราะว่าเจ้าคิสกินั้นจะเป็นคนคอยชักจูงนะครับและก็โยงใยนะครับข่มขู่อัคคุงอยู่เบื้องหลังนะครับก็คือเป็นการหักหลังครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับถึงแม้ว่าพี่แกนั้นไม่ค่อยอยากจะหักหลังสักเท่าไหร่ มาต่อที่คนที่ 8 นะครับสำหรับคาสึโทระนะครับกับสุดยอดตำนานนะครับไมกี้นั้นผิดเสมอเลยนะครับด้วยความที่ว่าพี่แกนั้นก่อนหน้าเนี่ยเคยอยู่แก๊งโตมันมาก่อนใช่ไหมและอยู่ดีๆนะครับไปฆ่าพี่ชายของไมกี้ไอเนี่ยมันก็คือเป็นเรื่องบังเอิญใช่ไหมแทนที่จะสำนึกผิดนะครับดันไปหักหลังไมกี้อีกนะครับบอกว่าทั้งหมดนี้เป็นความผิดของไมกี้และเมื่อพี่แกออกมาจากสถานพินิจแล้วนะครับก็มุ่งเป้าทำความเร็วอย่างเต็มตัวเลยนะครับเตรียมที่จะหักหลังไมกี้นะครับแบบจัดเต็มเลยนะครับเรียกได้ว่านะครับเป็นการแบบว่าหักหลังครั้งใหญ่เลยนะเพราะเป็นต้นเหตุเหมือนกันนะที่ทำให้ไมกี้นั้นต้องสูญเสียเพื่อนรักของเขาในวัยเด็กอย่างบาจิไปอย่างตลอดกาลและก็มาที่ตัวละครที่ 9 ตัวละครสุดท้ายนะครับสำหรับโคโค่นะครับไอ้หนุ่มหน้าเงินนะครับที่ต้องการเงินนี้เนี่ยไปรักษานะครับผู้หญิงที่ตนเองรัก คือจริง ๆ แล้วเนี่ยผู้หญิงที่ตัวเองรักนั้นก็คือเสียชีวิตไปแล้วแต่โคโค่นั้นมีปมเรื่องเงินนะครับเขานั้นต้องการเงินมากๆ เพื่อมารักษานะครับก็จะเป็นพี่ของอินูปี้นี่แหละแต่ในท้ายที่สุดแล้วก็ไม่สามารถทำได้ จนทำให้เขานั้นก็คือเกิดปมในใจเขานั้นมักจะหลังทุกคนนะครับเพื่อจะนำเงินมาเขานั้นต้องการจะรวยนะครับเพื่อช่วยเหลือคนที่เขารัก อันนี้เนี่ยมันก็เป็นการหักหลังนะครับปัจจุบันนี้พี่แกก็หักหลังเรื่อยๆเลยนะ อยู่แก๊งนู้นทีนะครับไปแก๊งนั้นทีนะครับโดยที่มีจุดมุ่งหมายอย่างชัดเจนนะครับก็คือเงินคือพระเจ้าจะทำทุกอย่างนะครับเพื่อเงินนะครับสำหรับตัวละครที่น่าสงสารนะผมรู้สึกสงสารเขานะเขาทำไปเพื่อความรักเท่านั้นนะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าเขาหลงผิดนะครับจึงทำให้การหักหลังของเขานั้น เป็นผลกระทบแย่ๆนะครับต่อใครต่อใครหลายต่อหลายคนมากมายเลยในเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์ก็ทั้งหมดนี้เป็น 9 ตัวละครในเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์นะครับที่แบบว่าเคยหักหลังคนอื่นนะครับจะเรียกว่าจอมหักหลังก็ได้แล้วแต่ละกันเพราะบางคนมันก็ไม่ได้จอมหักหลังขนาดนั้น แต่ก็ถือว่าเป็นการหลงผิดชั่วครั้งชั่วคราวและการของแต่ละบุคคล และเพื่อนๆคิดว่านะครับตัวละครตัวไหนเนี่ยหักหลังได้เลวที่สุดเลยในเรื่องโตเกียวรีเวนเจอร์ก็คอมเมนต์มานะ โดยส่วนตัวคิดว่าก็คงจะหนีไม่พ้นเจ้าคิสกินะครับไอ้นั่นก็คือเลวยันเงาเลยนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลย และเหมือนเดิมนะครับอยากจะรับชมคลิปอะไรก็สามารถเสนอแนะมาได้ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบคุณครับ